มื้อนี้มาเก็บหมากไม้อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มาเก็บหมากไม้อีกแล้ว มาเก็บบลูเบอร์รี่เด้อจ้าเด้อสองครั้งแล้วเด้อมื้อนี้ มาเก็บอีกแล้ว ได้สองครั้งแล้ว มื้อนี้ลมลมเด้อจ้าลมคักลมแน่ กิ่งไม้น้อยๆก็หลายหลาย กิ่งไม้น้อยๆก็หลายเก็บยากป่านี่แต่มันดกก็เลยเก็บเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ลมคักลมแน่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ดกอยู่ปีน ป่านี่มาเจอป่าดกดกแห้งอยู่เด้อจ้าเด้อ อันนี้ปลาใหญ่แห้งปลาลอยไหล ลูกใหญ่น้ำเด้อจ้าลูกบลูเบอร์รี่ใหญ่น้ำในป่านี่ เบิ่งแต่เสียงลมเบิ่งเสียงลมเด้อจ้าเสียงลมคักลมแน่ เสียงลมคักอีหลี กิ่งไม้น้อยหลายหลายพี่น้อง มาเก็บหลายคนอยู่เด้อจ้ามาเก็บหลายคนอยู่ เบิ่งงาหน่อย งาใหม่หน่อยก็หลายหลายพี่น้องเบิ่งนี่ อุ้ยหลายงาใหม่หน่อยหลายคักพี่น้อง หม่องนี้มีแต่หน่วยใหญ่ดิ หน่วยใหญ่ใหญ่ เสียงลมเด้อ เสียงลม เสียงลมคักลมแน่ เดี๋ยวย้ายหม่องก่อนเด้อจ้าเด้อ